กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านและผู้ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับสำหรับมื้อนี้ทางช่องของเฮาก็มาพร้อมกับข่าวสารสาระและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและผู้ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับพ่อพี่น้องครับก่อนที่ไปรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อทางช่องของเฮาได้มีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับ พ่อพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับกลับมาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงสายๆแบบนี้ซึ่งมื้อนี้นะครับกับผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆสำหรับการโอนเงินชาวนานะครับไร่ละ500บาทตามโครงการค่าสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวประจำปี 2563/64 ในอัตราไร่ละ500บาทครัวเรือนละบ่เกิน20ไร่หรือว่ารับสูงสุดครัวเรือนละ 10,000 บาทนะครับในรอบที่2ที่ก่อนหน้านี้นะครับกับผมได้ลงคลิปไปแล้วและมีพ่อพี่น้องนะครับสอบถามเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับว่าจะมีการโอนเงินจริงหรือไม่นะครับซึ่งคลิปนี้กับผมก็มีข้อมูลตารางการโอนเงินนะครับในวันที่27กุมภาพันธ์2564ซึ่งจะมีการโอนเงินกว่า37สาขาและจะมีพื้นที่จังหวัดใดกันบ้างที่ได้รับการโอนเงินนั้นนะครับก่อนอื่นกับผมก็จะให้พ่อพี่น้องมาฟังการยืนยันนะครับจากทางนักข่าวที่ได้มีการโพสต์แจ้งการโอนเงินนะครับในวันที่27กุมภาพันธ์นี้เดี๋ยวเรามารับฟังคลิปบางช่วงบางตอนกันได้เลยนะครับ
คืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรคงประทีปวันนี้วันพุธที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับหลายคนถามผมเข้ามาเยอะว่าพี่น้องชาวนาจะได้รับเงินเยียวยาไร่ละ500 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่หรือไม่เกิน 10,000 บาทต่อครัวเรือนเนี่ยวันไหนนะครับล่าสุดนะฮะมีข่าวจากธกส.ออกมาแล้วนะครับว่าตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนะครับก็จะเริ่มโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนานะครับเป็นเงินช่วยเหลือไร่ละ500 บาทนะฮะฉะนั้นแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่แต่ละตำบลอำเภออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเขาก็จะโอนเงินไม่เหมือนกันนะครับก็ลองไปเช็คดูนะครับเช็คในธกส.แถวบ้านท่านก็ได้นะครับหรือลองเข้าไปเช็คดูในเว็บไซต์นะครับว่าท่านได้รับสิทธิ์ไหมผมจะขึ้นเว็บไซต์เอาไว้ให้นะครับส่วนวันและเวลาอะไรต่างๆขึ้นอยู่แต่ละพื้นที่ต้องไปเช็คดูนะครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการแจ้งตารางรายชื่อจังหวัดที่ได้รับการโอนเงินนะครับในวันที่27กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับซึ่งก็จะเป็นคิวของพี่น้องจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งจะมีสาขาต่างๆดังนี้นะครับสาขาแรกนะครับสาขานครราชสีมาจำนวนเกษตรกรที่ได้รับเงิน 3,815 รายสาขาพิมายจำนวน 16,434 ราย สาขาซีคิวจำนวน 6,195 รายสาขาบัวใหญ่จำนวน 12,192 ราย สาขาด่านขุนทดจำนวน 1,629 ราย สาขาคอนบุรีจำนวน 4,886 ราย สาขาจักราชจำนวน 9,446 รายสาขาชุมพวงจำนวน 12,693 ราย สาขาปะทายจำนวน 12,856 รายสาขาโนนไทยจำนวน 11,353 รายสาขาปากช่องจำนวน 670 รายสาขาโนนสูงจำนวน 11,276 รายสาขาโชคชัยจำนวน 8,654 รายสาขาคงจำนวน 12,784 รายสาขาปักธงชัยจำนวน 11,873 ราย สาขาสูงเนินจำนวน 6,400 ราย สาขาขามสแกแสงจำนวน 6,067 ราย สาขาห้วยแถลงจำนวน 11,059 ราย สาขาเสริงสางจำนวน 3,977 ราย สาขาแกงสนามนางจำนวน 5,575 ราย สาขาขามทะเลสอจำนวน 3,195 รายสาขาหนองบุญมากจำนวน 5,352 ราย สาขาเฉลิมพระเกียรติจำนวน 3,914 รายสาขาพระทองคำจำนวน 5,927 รายสาขาโนนแดงจำนวน 4,297 ราย สาขาลำทะเมนชัยจำนวน 1354 ราย สาขาเทพารักษ์จำนวน 2,889 ราย สาขาสีดาจำนวน 8,041 รายสาขาบ้านเหลี่ยมจำนวน 3,504 ราย สาขาหนองบัวตะเกียดจำนวน 3,409 ราย สาขาสามแยกปักจำนวน 2,209 ราย สาขาจอหอจำนวน 4,810 ราย สาขาดอนหวายจำนวน 7,066 ราย สาขาวังน้ำเขียวจำนวน 1,502 ราย สาขาห้วยบงจำนวน 2,540 ราย สาขาเขาใหญ่จำนวน 227 รายและสาขาเฉลียงจำนวน 1,938 รายนะครับซึ่งนับรวมกันแล้วนะครับจะมีพี่น้องนะครับทั้งหมดกว่า 258,000 รายนะครับที่จะได้รับเงินในวันที่27กุมภาพันธ์นี้นะครับครับทางช่องของเฮาก็ขอแสดงความดีใจกับพ่อพี่น้องชาวนาของเฮานะครับที่ได้รับเงินนะครับสำหรับเงินค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับหรือว่าเงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ500บาทรอบที่2นะครับหากพ่อพี่น้องนะครับมีข้อสงสัยหรือว่ามีความคิดเห็นว่าจังใดนะครับก็แสดงความคิดเห็นนะครับเข้ามาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างกันได้เลยนะครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับและก่อนสิจากลากันไปในมื้อนี้กับผมก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงกันสุขสุขคนขอให้ได้รับเงินจากทางรัฐบาลได้เร็วไวและก่อนสิจากลากันไปในมื้อนี้กับผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ